มีอะไรที่เอามาให้สมาชิกทุกท่านนั้นได้ดูกันก็เป็นพระใหญ่มากทีเดียวกับองค์ปฐม ก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ซึ่งเป็นพระที่ จะค่อนข้างชัดเจนที่ทุกท่านนั้นจะดูกันก็ดูลักษณะพิมพ์ที่แท้จริง องค์ปฐมของหลวงปู่เอี่ยมนั้น ก็ จะได้เห็นว่า มีความชัดเจน เนื้อหาของพระนั้น ก็จะลง ยาเรือหรือบางท่านจะเรียกว่าลงรักก็ได้ ลักษณะของพระปิดตานั้น จะเห็นว่า ชัดเจน เหมือนเปรียบว่า มือนั้น ปิดใบหน้า จะอูมขึ้น ให้เห็นว่าชัดเจนทีเดียว สิ่งที่ผมพูดนั้นคือหลักฐานที่แท้จริง เมื่อการศึกษาพระนั้น ได้เห็นว่าศึกษาพระ แต่ละองค์แต่ละอย่าง ก็ต้องมีองค์ครูมาให้ทุกท่านนั้นได้ดูกัน แล้วก็มีองค์เล็กนั้นมาให้ดูเหมือนกัน เนื้อหาของพระนั้น จะมีความเก่า ตามสภาพของอายุพระที่แท้จริง สิ่งที่ทุกท่านนั้นเล่นพระก็จะมีจุดเสียจุดบอด ในการชี้ จุดตำหนิ แต่สำหรับผมนั้น หลักฐานที่ได้มานั้น ก็ได้มาโดยที่ว่า เจ้าของพระนั้นให้มา ให้มาเพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษากัน แล้วก็จะได้ดูความชัดเจนของพระที่แท้จริง พระที่แท้จริงของ หลวงปู่เอี่ยมนั้น ด้านล่างนั้น ก็พระปิดตาเหมือนกันอยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็ให้ดูทรง ลักษณะพระองค์ใหญ่กันอย่างนี้คือ จะได้หาย ข้อสงสัยกันสักทีว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนั้น ยังไม่มีใครเอามาเปิดเผย แต่วันนี้นั้นผมปูพระเครื่องรางสยาม ก็ได้เอามาให้ทุกท่านได้ดูกัน องค์นี้ถึงจะเป็นองค์ใหญ่ ทุกท่านนั้นก็จะได้รู้นะครับว่า ท่านดูองค์ใหญ่แล้วท่านก็ต้องศึกษาองค์เล็ก เมื่อท่านดูองค์ใหญ่เสร็จ ท่านก็ดูที่พิจารณา ทรง ลักษณะ ของพระ ที่แท้จริงออก เมื่อท่านพิจารณาพระที่แท้จริงออกนั้นลักษณะของพระนั้น ท่านก็จะรู้ ว่าเนื้อของพระที่แท้จริงนั้นเป็นเอกลักษณ์อย่างไร ก็ ดูกับองค์ใหญ่ก่อน พอท่านดูองค์ใหญ่ทุกอย่างนั้น ก็อยู่ที่ พิมพ์พระทรงพระเท่านั้นถึงจะ ถึงทุกท่านนั้นจะ ดูเนื้อหาของพระองค์เล็กได้ เมื่อผมได้พระองค์ใหญ่มาผมก็อยากให้ ท่านนั้น พิจารณาพระออก ว่าพระนั้น ลักษณะของหลวงปู่เอี่ยมนั้น ซึ่งจะมีหลายพิมพ์ แต่ทุกท่านนั้นต้องแยกแยะพระออกได้ว่าที่ท่านเห็น หรือยังไม่เห็น แต่วันนี้ท่านได้เห็นแล้วท่านจะรู้ว่าพระหลวงปู่เอี่ยมนั้น ทรงพระ ของหลวงปู่เอี่ยม เป็นพระที่นิยมมากที่สุด ราคานั้นก็สูงทีเดียว แต่องค์ใหญ่นี้ เขาก็ให้ราคามาแล้วแต่ยังไม่โดนใจ เพราะว่าพระนั้นราคาหลายล้านทีเดียว ซึ่งเป็นพระที่หาค่อนข้างจะยากทีเดียว ลักษณะพระองค์ใหญ่ เนื้อของพระองค์ใหญ่ ก็ ให้ทุกท่านนั้นดูที่หน้าก่อนนะครับ นี่คือ ด้านหน้าของพระองค์ใหญ่ บางครั้งกล้องผมก็อาจจะจับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่า พื้นที่นั้นไม่ค่อยอำนวย ให้ดูลักษณะ ของ ลัก ก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับก็มีทอง ลักก็เก่า เนื้อหาก็ลึกทีเดียว ทุกอย่างนั้นต้องชัดเจนนะครับว่า ทุกอย่างที่เอามาให้ดูคือลักษณะของพระองค์ใหญ่นั้น วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็ดูองค์เล็กไปนะครับองค์เล็กนี้ผมจะให้ดูแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นได้พิจารณาศึกษาไปนะครับ เพื่อทุกท่านนั้นจะเข้าใจที่แท้จริงว่า พระหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั้น องค์ปฐมบางครั้ง เขาก็ยังไม่เคยมี แล้วเขาก็ คงจะวิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป แต่วันนี้ทุกท่านนั้นได้เห็นองค์ใหญ่ก็จะได้รู้ว่าองค์ปฐมนั้นมี แต่ผมก็ได้คุยกับ ท่านผู้หนึ่งว่าการสร้างพระของหลวงปู่เอี่ยมนั้นซึ่งเขาสร้างนั้น จบที่ร้อยองค์พอจบที่ร้อยองค์เขาจะมีองค์ใหญ่อยู่องค์เดียวเท่านั้น แต่สิ่งนี้ผมพูดในฟังผมก็ อยากให้ทุกท่านนั้นได้เข้าใจและได้รู้กันว่าพระหลวงปู่เอี่ยมนั้น ทุกท่านนั้นก็ต่างแสวงหากัน เพราะเป็นพระที่ยอดนิยม ราคาก็ หนักพอสมควร สิ่งที่ทุกท่านนั้นได้ดูพระองค์ใหญ่สภาพขององค์ใหญ่ที่ผมให้ดู คือทรงพระให้ดูทรงและดูพิมพ์ เมื่อทุกท่านพิจารณาพิมพ์ได้ทรงได้ทุกอย่างนั้นท่านรู้เลยว่า ลงรัก เนื้ออย่างไร ปิดทอง เนื้ออย่างไร เท่านี้ทุกอย่างนั้นท่านจะ ได้ความชัดเจนกับปูพระเครื่อง เมื่อปูพระเครื่องมีพระหลวงปู่เอี่ยมนั้นหลายพิมพ์ แต่ยังไม่เคยเอาลงให้ดู แต่ผมอยากให้ดูองค์ใหญ่ก่อน ถ้าทุกท่านดูองค์ใหญ่เสร็จทุกท่านนั้นจะ พิจารณาได้เห็นที่แท้จริง นี่ก็มา ดูองค์เล็กก่อนนะครับ นี่คือองค์เล็ก นะครับองค์เล็ก องค์เล็กนั้นเนื้อดำนะครับเนื้อดำนี้สวยนะครับเนื้อดำนะครับเนื้อดำนี้จะมีความสวยชัดเจนทีเดียวกับองค์นี้ ทีนี้ทุกท่านนั้นดูองค์ใหญ่แล้ว แล้วก็ดูในการปิดตาแล้ว ท่านนั้นก็จะ พิจารณาพระได้ออกทีเดียวนะครับนี่ก็ให้ดูเนื้อก่อนนะครับเนื้อนั้นมีหลายเนื้อทีเดียวนะครับ นี่ก็ เอาแบบ ดำๆมาให้ดูกันเลยพิมพ์ชลูด พิมพ์ชลูดนี้นิยมมากทีเดียวนะครับกับองค์ดำถ้าเนื้อองค์ดำนี้ราคาก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ บางครั้งทุกท่านนั้นดูพระก็ยังไม่รู้จัก พระหลวงปู่เอี่ยมว่าเนื้อพระหลวงปู่เอี่ยมนั้นก็มี หลายเนื้อนะครับผมบอกจริงๆว่ามีหลายเนื้อ แล้วก็มีหลายพิมพ์นะครับ แล้วก็พิมพ์พุงใหญ่พุงเล็กมีนะครับพิมพ์ตะภาพ แล้วก็พิมพ์ชลูดนี้ก็พิมพ์ชลูดองค์ดำนะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงกลางนั้น จะมีรอยให้เห็นทีเดียวว่า เห็นไหมครับรอยขารอยอะไร ก็ชัดเหมือนกันองค์นี้ นะครับก็มาดูด้านหลังกันเห็นไหมครับ มีเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับ เนื้อดำๆอย่างนี้นี้ ก็จะค่อนข้างหาได้ยากทีเดียวนะครับเนื้อดำนะครับลักษณะเนื้อดำก็ดู ดูไว้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับว่าพระนั้น ก็ต้อง มี เนื้อสีดำด้วย แล้วทุกอย่างนั้นพระนั้นจะชัดเจนทีเดียวนะครับพระของหลวงปู่เอี่ยม เมื่อทุกท่านนั้นพิจารณาที่เนื้อหาของพระที่แท้จริงนั้น ทุกอย่างนั้นอยู่ที่พิมพ์ทีเดียวนะครับ พระนั้นอยู่ที่พิมพ์ทีเดียวว่าพิมพ์ลักษณะที่ท่านเล่นกันอยู่นั้นใช่หรือไม่ใช่ก็ดูองค์ใหญ่ก่อนแล้วก็ดูองค์เล็กต่อไปนะครับนี่ก็เอามาให้ เป็นแนวคิด นักสะสมพระเครื่องของหลวงปู่เอี่ยม นะครับ พิมพ์แต่ละพิมพ์จะไม่เหมือนกัน เมื่อทุกท่านนั้นเข้าใจว่าพระของหลวงปู่เอี่ยมนั้น ลักษณะนั้นเป็นอย่างไรเช่นไร ท่านก็จะรู้ดีนะครับนี่ก็ องค์เล็กสององค์นี้ทุกท่านนั้นดูแล้วก็ไปพิจารณาศึกษาให้ดีนะครับว่าท่านจะเล่นพระหลวงปู่เอี่ยมนั้นก็ต้องศึกษาที่ พระ ของอาจารย์อาจารย์หลายสำนักก็แล้วกันนะครับแล้วก็เอามา เปรียบเทียบคู่กันนะครับทุกอย่างนั้นท่านจะได้รู้ความจริงนะครับ